ฮัลโหล การทำเอ่อป้ายป้ายงานศพ เรา copy copy มาแล้ว ให้เราไปที่ เมล ชื่อ แล้วเราก็ copy มา copy นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ เอ ไอ เปิด เอ ไอ ขึ้นมา พอเปิด เอ ไอ ขึ้นมาให้ไปที่ไฟล์ แล้วกด Open พอ Open เสร็จแล้วเราหาไฟล์ที่เราสร้างงานไว้แล้วนะครับ ก็ไปหามาหนึ่งอัน ก็คืออันนี้นะครับ อ่า พอเราหาได้แล้วปุ๊บ เราก็กดที่ตัว T ตัว T นี่คือการเขียนอักษรนะครับ แล้วก็ติ๊กลงไป แล้วก็มาที่ตัวอักษรนะครับ เราจะเลือกแบบไหน เราก็เลือก text text เนี่ยครับปึ๊บ เสร็จแล้วก็เลือกไซส์ของโลขนาด แล้วก็กดให้อยู่ตรงกลางฟึบ แล้วก็พิมพ์ไป เอ่อ อย่าง อย่าง copy มา ใช่ไหมครับ ข้อความยังไม่ครบ เรา enter กดลง ปึ๊บ เราพิมพ์ พิมพ์ที่ระลึกนะครับ อ่ะนะครับ พอได้แล้ว แล้วไปกดที่ลูกศรสีดำหนึ่งที หมายถึงว่าครอบตัวหนังสือนะครับ โอเค แสดงว่านี่เสร็จแล้ว คราวนี้เราจะก๊อปฟอนต์นะครับ ฟอนต์แรกที่เราเลือกคำว่า text ตรงนี้ หมายถึงฟอนต์เบอร์หนึ่งนะ คราวนี้เราจะเอาเลือก เอ่อทำเป็น copy ก่อนนะครับ ก็กด continue แล้วก็ shift แล้วกดลูกศรสีดำลากลงมานะครับ กดลูกศรสีดำก่อน แล้วกด continue แล้วก็ shift แล้วก็ลากลงมา กดลูกศรสีดำก่อน แล้วกด continue กด shift แล้วลากลงมานะครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนฟอนต์วิธีเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เอ่อ เลขหนึ่งนี่คือฟอนต์แรก ฟอนต์แรกคือตรงนี้ text นะฟอนต์ที่สองเราจะเอาฟอนต์ที่สองแบบนี้มาได้ไงเรากดที่ตัวหนังสือ แล้วก็ copy copy นะครับอ่าแล้วก็มาเคลียร์กดหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อให้ตัวสีฟ้านี่หายไป แล้วมากด อันที่สองที่เราต้องการจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ แล้วก็กดให้เป็นสีฟ้านะครับ ลบหรือว่ากด delete แล้วก็กด paste ก็จะได้ฟอนต์ตัวที่สองแล้วกด ข้างนอกกดลูกศรข้างนอกหนึ่งทีสังเกตไหมครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนแล้วอ่าคราวนี้ก็จะเอาอันที่สามมากดหนึ่งครั้ง copy ทำเหมือนเดิมครับ copy เคลียร์กดข้างนอกคลิกข้างนอกแปลว่าเคลียร์ แล้วกดฟอนต์ตัวที่สามที่เราอยากจะเปลี่ยนนะฮะเรากด delete หนึ่งครั้งอ่า หรือว่ากดทับไปเลยปึ๊บ ก็กดเคลียร์ข้างนอกอ่าคราวนี้จะเปลี่ยนฟอนต์แล้วเห็นไหมครับ แล้วเราก็จับยกวางพวกนี้ของเก่าเราก็ไปหยิบไว้ข้างนอกนะครับ หยิบไว้ข้างนอกเลย หยิบไว้ข้างนอกเลย อ่าคราวนี้เราก็จะมาย่อย่ออันใหม่ ก็คือว่ากดชิป เวลาย่อให้กดชิปด้วย เพื่อให้สมส่วนกันนะครับกดกดชิปแล้ว อันนี้คือฟอนต์ที่หนึ่งถูกไหมครับฟอนต์ที่หนึ่ง อ่าเราก็ขยับไปคราวนี้ไม่ต้องกดชิปนะครับย่อตามส่วนได้ตามสบายเลยเราอยากย่อเท่าไหร่ก็ย่อได้ขยายเท่าไหร่ก็ขยายได้ อ่านะครับ โอเคเสร็จแล้วหนึ่ง อันที่สองทำเหมือนกันครับผม อันนี้ก็ทำแบบนี้แล้วก็ย่อกดชิปก่อน เพื่อให้สมส่วนอ่า แล้วก็ไปใส่ที่กรอบอันที่สองนะครับ นี่ครับแล้วก็ย่อ โดยที่ไม่ต้องกดชิปอ่ะตามส่วนเลยครับทำไงก็ได้ตามที่เราชอบให้ให้ให้เหมาะสม อ่านี่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันที่สามทำเหมือนกันกดขึ้นมาย่อตามส่วนนะครับ อ่าโอเคครับ แล้วจับขึ้นมานะครับ จับขึ้นมา จับขึ้นมาขยายนะครับขยาย โอเคนะครับ คราวนี้เราทำเสร็จแล้ว เราก็ต้องการ Copy ถูกไหมครับอ่าเราครอบทั้งหมดเลย ครอบทั้งหมดให้เป็นสีฟ้าที่เราต้องการ Copy กด Ctrl C Ctrl C นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ ไปที่ New สังเกตตรงนี้ไหมครับตรงนี้คือหน้ากระดาษ ยี่สิบเอ็ด สามสิบ คือ เอ สี่ กดโอเค อ่าพอมาหน้าเปล่าหน้ากระดาษแบบนี้แล้วให้กด Ctrl C แปลว่าวางนะครับ Ctrl C แปลว่าวาง วางแล้วก็ดูว่ามันเข้ากรอบอยู่หรือเปล่าถ้าเข้ากรอบอยู่ก็โอเค อ่านี่คือการเข้ากรอบเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ เราก็ไปที่ Save นะครับ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ Save As Save As อ่าคราวนี้เราก็ต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ คือคุณพ่อนะครับอ่าเราต้องสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับถูกไหมครับเพื่อว่าจะวางตัวนี้อ่าเราไปที่ new folder อ่าเปิดโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาแล้วเราก็พิมพ์ชื่อไปคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อ สุธรรมนะครับสุธรรม สุธรรมอ่า พอใหม่แล้วเราได้โฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์เราคลิกเปิดโฟลเดอร์เข้าไปคลิกหนึ่งทีเปิดเข้าไป เราก็จะ ตั้งชื่อไฟล์ที่เราเซฟงานตัวนี้ขึ้นมานะครับก็คือคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อ สุธรรมนะครับสุธรรม ธรรมโอเค เราก็จะมาดูตรงนี้ว่าใช่ เอ ไอ ไหมเราต้องดูไฟล์ว่าอ๋อโอเคเป็น เอ ไอ save กด save เท่านี้เราก็จะได้แล้วก็กดโอเค เราก็จะได้ไฟล์ เอ ไอ มาหนึ่งไฟล์ เอ ไอ แล้วสังเกตดูง่ายๆเราเซฟงานสำเร็จไม่สำเร็จเราดูตรงชื่อตรงนี้ ถ้ามีชื่อตรงนี้ขึ้นมาแสดงว่าเราเซฟงานสำเร็จแล้วนะครับผม ก็สกุลมันก็คือ เอ ไอ อ่าคราวนี้เราเซฟ JPEG เพื่อว่าจะส่งงานให้ลูกค้าดู ก็ไปกดที่ไฟล์ แล้วกดที่ save ตัวนี้นะครับกดตัวนี้นะครับ save ตัวนี้นะครับ save อ่าพอขึ้นมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ นะครับ เราก็กด save ได้แต่เราต้องดูตรงนี้ก่อนว่าเป็น JPEG ไหม เจ พี อี จี หรือเปล่าครับนะครับสังเกตตรงนี้ดีๆว่าเป็น JPEG ไหม โอเคถ้าสมมติเป็น JPEG แล้วกด save save แล้วก็ไปหาไฟล์ที่เราสร้างมาเมื่อกี้คุณพ่อใช่ไหมครับ แล้วไปที่ Desktop Desktop แล้วเลื่อนไปที่ งานฌาปนกิจ JPEG อ่านะครับแล้วก็ไปหาคุณพ่อสุธรรม คุณพ่อสุธรรมนะครับนี่นะครับคุณพ่อสุธรรม กดเปิดแล้วดูชื่อไฟล์เซฟ เป็นนามสกุลมันคือ JPEG กดเซฟนะครับปึ๊บ โอเค ปึ๊บเท่านี้เราก็ได้ไฟล์ที่จะส่งงานลูกค้าแล้ว การส่งงานลูกค้าก็คือว่า อ่าเราย่อตัวนี้ไปนะครับปึ๊บส่งงานตัวนี้เสร็จแล้ว เปิดเมลขึ้นมา แล้วเขียน นะครับแล้วก็ไปถึงชื่อเราเอง นะครับชื่อเราเอง ที เขียนนะครับ ชื่อเรื่องก็คือว่า ชื่องานศพแล้วกันนะครับ ชื่อ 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 งาน ศพนะครับ อ่ะ โอเค แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์มาไฟล์ชื่อว่าคุณพ่อสุธรรมแล้วก็เกิดกดตรงรูปแม็กตรงนี้ครับ เพื่อแนบไฟล์ไปที่เดสก์ท็อปเหมือนเดิม เดสก์ท็อป แล้วก็ไปที่งาน JPEG อ่างานฌาปนกิจ JPEG เรากดเปิดขึ้นมาสุธรรมแล้วก็ไปหาคุณพ่อสุธรรมมาหรือว่าเราดูที่ตรงนี้ก็ได้อ่ากดไปคุณพ่อ คุณพ่อ นะครับ สุธรรม สุธรรม ธรรม ได้ไหมไม่ได้นะครับ เราก็ดูตรงนี้ก็ได้คุณพ่อสุธรรมอ่ะเจอแล้วเป็นงาน JPEG เห็นไหมครับเราคลิกเปิด ไฟล์ก็จะมานะครับ แล้วก็กดส่ง นะครับ แล้วก็สามารถเซฟงานให้ลูกค้าดูได้เลยนะครับเนี่ยมาแล้วครับ โอเคนะครับ โอเคครับ ก็งานนี้ก็เสร็จเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับ